อ้าว
กัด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  กัดดูดิ บ๊ายบายก้า
ถ่ายต่อมันสวยมันสวย
โอเคถ่ายใหม่นะแม่
ไม่อันนี้คือแมวเหนียนนะคะแมวเหนียน เนื่องจากว่าเธอเป็นนางเอก TikTok นะคะ วันนี้เราจะเอาแมวตัวใหม่ ส้มไอ้ดำไม่ยอมนะคะ กลัวแม่ลาจะรักส้มมากกว่านะคะ
ตัวเอง
แม่ถ่ายวิดีโออยู่แน่นะทำท่าน่ารักค่ะ
ตัวเองตัวเองเล่นบอล
ชมชุมชมหน่อยจี ชุมชมหน่อย เมียวเมียว
ไปง้อเขาหน่อยไป ตัวเอง ตัวเอง